สวัสดีจ้า มาพ้อกับสองเฒ่าไกลบ้านจ้า มื้อนี้มาพ้อกับไก่คนเดียว อ้ายเพิ่นไปเฮ็ดโอทีเนาะจ้า ไก่ก็จะเฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าอ้ายเพิ่นคือเก่าล่ะจ้า ถ้าเห็นกับข้าวแล้วมื้อนี้ไก่ก็ นี่จ้า เมนูที่ไก่สิเฮ็ดถ่าอ้ายเพิ่นก็คือ หมกหม้อปลานิล หมกใส่ผักหลายๆ อย่างเลยเนาะจ้า ไก่ก็ซื้อปลานิลมาสองโต ล้างเรียบร้อยจ้า แล้วก็หัวหอม ต้นหอม ตะไคร้นี่จ้า ตะไคร้ แล้วก็มีลูกโดดนำ ผักอีตู่ อันนี้หอมไก่สิแยกใบกับต้นเด้อจ้า แล้วก็นี่เด้อจ้า ผักชีลาว <laughs> คิดชื่อบ่ออก แล้วก็ใบมะกรูดจ้า เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยจ้า มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า เฮาก็จะตำตะไคร้ก่อนจ้า ตามด้วยพริกจ้า ไก่ก็จะใส่พริกแห้ง ตามด้วยหอม หอมแดงเฮา ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เอาลงไปจ้ะ ก็เอาเครื่องที่เฮาตำมาใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ตะไคร้ที่เฮาทุบเนาะจ้ะ เฮาก็จะใส่ลงไป แล้วก็หอม ต้นหอมจ้ะ ใบมะกรูด เพิ่มความหอม ก็เอาน้ำล้างครกนี่ล่ะจ้ะ ใส่ผสมลงไปจ้ะ แล้วเราก็จะปรุง ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ ใส่จัก 2 ทัพพีจ้ะ ตามด้วยผงชูรสจ้ะ ก็คนจ้ะ เราก็จะเอาไปค้างไฟเด้อจ้ะ เดือดคักแล้วจ้า ไก่ก็จะซิมเนาะจ้ะ พอดีละจ้ะ ใส่ลูกโดดลงไปเลยจ้ะ ต้นหอม ผักชีลาว ผักอีตู่สิใส่สุดท้ายหมู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกรอบจ้ะ หอมคักจ้ะ สุดท้ายแล้ว ผักอีตู่ โอ้ สุกแล้วจ้า ปิดไฟ กะตักเสิร์ฟจ้า หมกปลาเฮา ตักไว้ถ้าอ้ายเพิ่นเลิกงานพอดีจ้ะ มีลูกโดดนำ เปลี่ยนตอนก่อนจ้ะ โอ้ นี่จ้า หมกหม้อจ้า มากินข้าวแลงกับไก่กับอ้ายจ้า อ้ายเพิ่นมาฮอดแล้วจ้า
มาเลยครับเด้อ
มื้อนี้มีกับข้าวหลายอย่างเลย
มีหยังแหน่คุณ
มีหมกหม้อปลานิล แล้วก็
ตำถั่ว แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ให้อ้ายเพิ่นห่อใส่ข้าว โอ้ย ห่อไปกินโรงงานจ้ะ
นะครับ มื้อผมเฮ็ดโอ สิห่อข้าวไป ห่อไปกินกับข้าวครับ แกงหน่อไม้เพิ่นแกงแล้ว โอ้ย แกงกันใหม่ๆนะคุณเนาะ
จ้ะ
ฮ้อนๆอยู่ อ่ะ ซิมแกงหน่อไม้กันนะคุณ อยากกิน
ระวังมันลวกปากเด้อ พอดีปะ
สับพอดี
โอ้ ลมเย็น
ไอ้กับหมกปลานะคุณเนาะ
จ้ะ ระวังลูกโดดเด้ออ้าย
มีฮอดลูกโดดไหมครับ ใส่ฮอดลูกโดดมานำไหมครับ นี่ครับ มาเลยครับเด้อ
เป็นไง นัว
แซ่บ นัวเลย ใส่มาผักชีลาวอันบ่
แม่น ผักชีลาว ต้นหอม ที่ตลาดก็บ่มีหยังขายดอกอ้าย แนวกินเดิมๆเฮานี่ล่ะ
แม่นแม่น ตามฤดูกาลคุณ นี่ หน่อไม้หลายก็กินหน่อไม้เนาะคุณเนาะ
แม่น หน่อไม้เหลือถุงหนึ่ง ถุงสุดท้ายแล้วเนี่ย หน่อไม้แกงเอามาจากบ้าน บ่ได้แกงหลาย บ่ได้ซื้อมาตื่มกัน
พอดีครับคุณ พอไปก็กินได้กะเพรากะเพรา เฮากินแบบเนี้ยดีแล้ว
แม่น
ตำถั่วเป็นไงเนาะ ท่านซิมตำถั่วเนาะ
เอาสิ
เออ
ใส่สองหน่วย
เป็นหยังกินแลงเนาะครับผม มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันครับเนี่ยครับ ตำบักถั่วครับ
อ้ายเพิ่นขยันไปเฮ็ดโอ เสาร์อาทิตย์
มาคุณมา
<laughs>
มาคุณมาเฮากินข้าว
จ้า มื้อนี้ไก่กับอ้ายขอตัวไปกินข้าวแลงก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามสองเฒ่าไกลบ้าน เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ